สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ วันนี้มาทำคลิป Pick a Card แบบ random นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ลองเข้ามาฟังก่อนนะคะ ถ้าเป็นข้อความสำหรับเพื่อนๆ หรือเป็นประโยคที่เพื่อนๆต้องรู้ในวันนี้ก็ เราจะสัมผัสหรือจะรู้สึกได้เองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ โอเคไหมคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่มาเจอใบเตยครั้งแรกนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม ใบเตยก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ใบเตยด้วย แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนรายการนะคะ ขอบคุณที่อยู่กับใบเตยในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณที่ทักทายเข้ามาดูดวงส่วนตัวหรือมาสั่งจองตะกรุดหรือน้องแหวนนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งจองตะกรุด สั่งจองน้องแหวนก็สามารถ สั่งจองได้เลยนะคะ มีหลายรุ่นนะคะ มีทั้งพระแม่อุมา สีม่วง สีชมพู สีขาวนะคะ พระแม่อุมา โกไทเกอร์อาย ท้าวเวสสุวรรณ แบบนี้ ชัดหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ แล้วก็มี แบบนี้เป็นจี้โอมกับพระแม่อุมานะคะ ส่วนพระแม่ลักษมีจะเข้าอีกทีวัน น่าจะวันวันศุกร์พรุ่งนี้นะคะ ก็สั่งจองได้นะคะ มีองค์พ่อพระพิฆเนศ มีองค์พระแม่นะคะ ลักษมีพระแม่ อุมา แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะมีจี้นะคะ พระแม่กวนอิม เพิ่มเติมเข้ามาอีก ไม่ใช่จี้เป็นเหรียญนะคะ ที่เป็นกำไลนะ ยังไม่ได้ร้อยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ ก็ฝากติดตามได้นะคะ ในส่วนของ กำไลตะกรุดหรือเครื่องประดับนะคะ สวยๆที่เสริมดวงเราได้ด้วยนะคะ ก็ทักสั่งจองได้ในเพจ Facebook นะคะ Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ หรือคุณอยากจะดูดวงส่วนตัวคุณก็แอดไลน์ใบเตยได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆอยากจะนัดจองคิวนะคะ ก็สองใบนี้นะคะ มีพระ องค์พระ พระเหรัมพระคณปติแล้วก็พระกสิปะคณปตินะคะ จะบอกอะไรคุณได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันหมายเลขสิบเอ็ดกับสิบ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังวันนี้นะคะใบเตยขอพูดรวมๆก่อนนะ ภาพรวมหมายเลขสิบเอ็ดกับหมายเลขสิบนะคะ เป็นพระเหรัมพระคณปตินะคะ ก็จะมีบทสวดบูชาด้วยนะ บทสวดบูชานะคะ โอมสีเหรัมพะคณปตเยนมหา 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 ไปดูกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ องค์พระพิฆเนศปางนี้เป็นปางที่คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ ทรงประทับอยู่บนสิงโต นั่นคือพลังอำนาจนะคะของผู้นำ ในการบริหารจัดการในการดูแลปกครองบริวาร พระองค์มีพระวรกายสีขาวนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์นะคะ หรือการหลุดพ้นหรือการมีสติปัญญาที่สูงส่ง การให้ที่บริสุทธิ์นะคะ มีห้าพระเศียรสิบพระกรนะคะ รวมถึงพระหัตถ์ขวาทรงประทานอภัยแสดงถึงความยิ่งใหญ่แห่งความผาสุกนะคะ วันนี้คุณเข้ามาฟังนะคะ หมายถึงอำนาจ หมายถึงบารมี หมายถึงความสำเร็จนะคะ พระหัตถ์ซ้ายทรงอำนวยพร ให้ประสบโชค และความเจริญยิ่งขึ้น และมีพระกรยื่นออกไปประดุจรัศมีคุ้มพกัน คุ้มกันสรรพภัยต่างๆ และพระองค์นะคะ ในพระหัตถ์พระองค์ทรงถืองาหัก เป็นสัญลักษณ์แห่งความเสียสละนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ แสดงว่าเพื่อนๆเข้ามาฟังในวันนี้นะคะ องค์พ่ออยากจะบอกอะไรคะ เหมือนองค์พ่อมาประทานพร เห็นไหม มีพระกรนะคะ พระหัตถ์ที่ประทานพรด้วยนะคะ แล้วอะไรอีกคะ มีความแตกต่างนะคะ ซึ่งต้องทำความเข้าใจให้ดีในส่วนประกอบต่างๆ หมายถึงตัวเราเองนะคะ จะต้องแยกแยะให้รู้ให้ถูก อะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วนะคะ เคารพและดูหมิ่นนะคะ หรือการเหยียดหยาม หรือการซื่อสัตย์คดโกง หรือคว้านหรือขวานใช้กำจัดอวิชชา หรือปกป้องสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้าย หรือพยานอันตรายต่างๆ หรือใช้ขับไล่ฝ่าฟันขจัดอุปสรรคทั้งหลายที่เข้ามาก่อกวน แล้วก็จะมีบ่วงบาศในการที่จะเห็นไหมบ่วงบาศ ชักจูงไม่ให้เรา เดินหลงทางผิดไปนะคะ หรือนะคะใช้มัดตัวผู้กระทำความผิดให้ กลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิมให้โอกาสนะคะ แล้วตัวมะม่วงเองเนี่ยนะก็จะมีมะม่วงด้วยนะในในรูปนะคะ แสดงถึงความเจริญเติบโตความงอกงามความสดใส นะคะ และลูกประคำที่หมายถึงสมาธิสติปัญญา และพวงมาลัยที่ที่หมายถึงอะไรความสง่างาม นะคะ คือครบทุกทุกอย่างขนมโมทกะก็มีในรูปนะคะ หมายถึงอะไรคะ ความ รางวัลแก่ผู้ที่ทำสำเร็จเออนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะสิ่งที่คุณได้ชัดเจนเลยคือองค์พ่อมาประทานพรมอบอำนาจมอบพรที่ผาสุกให้กับคุณคุณจะมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะเหมือนวันนี้ไพ่ออกมาย้ำนะคะเป็นการชี้นำว่าเราจะต้องแสวงหาความหวานชื่นในจิตวิญญาณของตนเองเพื่อที่จะได้มีจิตเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น นะคะนะสำหรับใครที่เป็นผู้นำสำหรับใครที่เกิดวันพฤหัส นะคะหรือใครที่มีหน้าที่ในการเป็นผู้นำครอบครัว เอ่อหรือผู้นำในองค์กรนะคะคือวันนี้เหมือนท่านมาให้พรหรือตัวคุณเองอ่ะเป็นผู้นำตัวเองผู้นำในที่นี้ก็คือเป็นผู้นำทางตัวเองไปยังสิ่งที่ดีงาม นะคะหลีกหนีความชั่วร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงไพ่ใบนี้ออกมาย้ำคุณนะคะการงานนะคะจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะวันนี้จะเข้ามาฟังนะคะจะได้รับการยอมรับการสนับสนุนหรืออะไรก็ตามนะคะที่เป็นการส่งเสริมพิเศษมากมายด้วยความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะอาจจะต้องรับผิดชอบงานใหญ่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในเรื่องของงานนะคะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบมากมายแต่คุณจะต้องมีสติด้วยนะคะจะต้องมองภาพไกลๆมองการไกลเนื่องจากสถานภาพที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับสภาวะที่ยุ่งยากวุ่นวายนั่นหมายถึงว่ามันไม่ได้ง่ายนะงานใหญ่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบอ่ะคุณจะต้องมีสติให้มากนี่คือสิ่งที่ไพ่ออกมาบอกนะคะอย่าใจร้อนไม่ต้องร้อนรนไม่ต้องรนรานที่สำคัญจะต้องมีความเมตตานะคะหรือนะคะสามารถคุณจะต้องมีสภาวะของความที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จการเงินนะคะ วันนี้ถ้าได้เข้ามาฟังเนี่ยไม่ใช่เหตุบังเอิญอยากจะบอกว่าจะมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะเปิดประตูต้อนรับเงินทอง ตั้งแต่วันนี้นะคะจะมีเงินเข้ามาอย่างมากมายไม่ขาดสายทั้งรายได้ประจำทั้งรายได้เสริมทั้งโชคลาภรายจ่ายละถามว่าเยอะไหมเยอะรายล้อมรอบๆตัวเราเลยนะคะแต่เรารับมือไหวไม่ว่าจะเป็นภาระของตัวเองหรือคนรอบข้างหรือคนรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะคือเป็นแบบอย่างที่ดีอ่ะที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกับคอยชี้นำในเรื่องของการเงินด้วย นะคะประมาณนี้นะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรักนะใบนี้เน้นเงินเน้นงานอำนาจบารมีหมายเลขสิบพระกสิปะคณปตินะคะ อ่าคาถาบูชาก็มีเช่นกันนะคะสำหรับบทบูชาก็จะเป็นโอมสีกสิปะคณปติเยนมหานะคะโอมสีกสิปะคณปตเยนมหาโอมสีกสิปะคณปตเยนมหาวันนี้องค์พ่ออยากจะบอกอะไรคุณอยากจะสื่อสารอะไรคุณนะคะพระพิฆเนศปางนี้คือปางที่ สำเร็จผลรวดเร็วพระองค์มีพระวรกายสีแดงสี่พระกรนะคะในพระหัตถ์ทรงถืองาหัก เป็นส่วนประกอบที่ ครบถ้วน นะ แล้วนะคะพระองค์ยังมีอะไรอีกคะ ยังมีบ่วงบาทยังมีช่อดอกไม้นะคะ ช่อดอกไม้คืออะไรอ่ะสัญลักษณ์เราจะดูเป็นเรื่องๆไป ช่อดอกไม้หมายถึง ความสุข ความนิยม บูชาเพื่ออะไรคะ เพื่อให้มีไหวพริบฉับไวว่องไว ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว วันนี้ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ การงานของคุณจะเริ่มดีขึ้น จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วฉับไวด้วยไหวพริบปฏิภาณ จะมีโอกาสเข้ามาในลักษณะที่เขาเรียกว่าอะไร มือใครยาวสาวได้สาวเอา เออ นะ รวมถึงจะได้รับความร่วมมือร่วมใจจากเพื่อนร่วมงานหรือบริวารให้งานสำเร็จลุล่วงและผ่านไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ บอกเลยนะว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ มือใครใดเอ่อมือใครยาว เออ <laughs> สาวได้สาวเอา และได้อะไรที่ค่อนข้างเร็วทันใจ เนี่ยคำว่าฉับพลันทันใจ พระองค์มาให้พรคุณแบบฉับพลันทันใจในวันนี้นะคะ นะ ถ้าคุณคิดการไกล มีไหวพริบ มีความกระตือรือร้น กระฉับกระเฉง ว่องไว ไม่ยอมปล่อยจังหวะนี้ให้หลุดหายไป กล้าคิด กล้าเสี่ยง หรือกล้าเล็งผลใดๆก็ตามนะคะ กล้าได้กล้าเสีย หรือกล้าริเริ่มโครงการหรือแนวคิดใหม่ๆ มีความขยันขันแข็งในการขยับขยายกิจการตามที่คิดที่มุ่งหวังไว้ มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองได้นะคะ คุณจะต้องรอบคอบกำกับด้วยในในการตัดสินใจหรือหยิบจับอะไรแบบรีบเร่ง อย่าสับเพร่าอย่าใจร้อน อยากไปสู่เป้าหมายเร็วๆ โดยเราลืมสำรวจความพร้อมของตัวเอง อันนี้ไม่เอานะคะ จะต้องอย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องจะต้องมีก็คือจะต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตัก การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีโชคจากการเสี่ยงอยู่ดีๆ อาจจะแบบได้เงินอย่างไม่น่าเชื่อ เออ ลงทุนได้พอประมาณนะคุณนะ เมื่อเจ้าชะตามีโอกาสมีช่องทางทำเงินแล้วก็จงเร่งมือนะคะ เร่งมือให้เต็มที่อ่ะ เพื่อนๆอ่ะ ถ้ามีช่องทางการรับเงินอ่ะ เร่งมือให้เต็มที่ แสวงหาลาภผล หรือผลการดำเนินการต่างๆ แบบรวดเร็วฉับไว แต่เงินน่ะมาเร็วไปเร็ว เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเก็บออมไว้ อืม มันเหมือนกับบางทีเราใจใหญ่ด้วยนะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการเงินได้ ให้ให้พิจารณาหลายๆด้านในเรื่องของการเงิน ความรักทีนี้ อ่ะ โฟกัสเรื่องความรักนิดนึง จะมีความแนบแน่นมากขึ้นนะคะ กรณีที่เป็นโสดนะคะ เป็นโสดเป็นม่ายเนี่ย จะได้พบใครเป็นที่ต้องตาดลใจในระยะสั้น แต่มันเป็นความรักที่ฉาบฉวยช่วงนี้ ดูๆไปก่อนอย่ารีบนะคะ แต่ถ้าเป็นรักจริงก็ควรใช้เวลาเรียนรู้กันอะอย่าใจร้อน อย่า อย่าใจร้อนใจเร็วด่วนได้ เพราะฉะนั้นหากเรายังไม่แน่ใจ อย่าไปทำให้ใครเขาเสียใจเด็ดขาด เหมือนคุณแบบอาจจะแบบมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันมันจะทำให้เราแบบ เสียใจทีหลังอะ่ะ หรือถ้าคุณมีคู่แล้วอาจได้รับข่าวดี พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานมงคล ตามคำมั่นสัญญาที่มีให้กันและกันอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่ตั้งตัว อาจจะได้แต่งงานแบบฟ้าผ่า เออ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ประมาณนี้คือไพ่ดีมากอะวันนี้นะคะ ไพ่ดีมากนะคะคำว่าฉับพลันทันใจ โชคดีจะเข้ามาแบบฉับพลันทันใจ สิ่งดีๆ ข่าวดีๆ การงานการเงินจะเข้าให้คุณ เปิดประตูต้อนรับด้วยนะคะ เงินทอง หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นสิ่งดีๆนะ เปิดประตูต้อนรับมันตั้งแต่วันนี้นะคะ โอเค ก็ขอสรุปภาพรวมนิดนึงนะคะ เราเกิดเปิดเปิดไม่ใช่เกิด <laughs> Oracle Card แล้วเราก็ไปเปิดไพ่ยิปซีเสริมนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่วันนี้ออกมาค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆค่ะ เหมือนได้รับพรอ่ะวันนี้นะคะ ใบเตยมาฟังใบเตยยังรู้สึกว่าเออเหมือนเราได้รับพรเลยอ่ะ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พ่อประทานให้เรานะคะ เมื่อวานก็เพิ่งถวายของไหว้ไปนะคะ เออนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะทำคลิปนี้สักนิดนึง เพื่อเป็นการสื่อสารกับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อ่ะ ขอสรุปห้าใบในวันนี้ก่อนจบคำทำนายเสียงฝนกำลัง ลงเม็ดแล้วนะคะ อือหือเล็ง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 แล้วยิงออกไป เงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายนะคะ จากงานเสริมจากงานพิเศษ โอ้นะ แล้วเก็บเงินอยู่มือด้วยนะคะ คุณน่าจะมีสติในการใช้เงินมากๆ ป๊าด การเงินการทอง เลิศเลอ perfect มากมาย คุณคะ Queen of Cup นะคะ ได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยเนี่ยการงานอ่ะเหมือนได้รับการยอมรับแล้วแบบผลสัมฤทธิ์ของงานมันออกมา ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจอ่ะเพื่อนๆ คือเลิศมาก คือเลิศมาก คือดีงามพระรามแปดดีงามพระรามเก้ามาก คุณจะพอใจในการใช้ชีวิตในรูปแบบที่คุณเหมือนคุณวางแผนไว้ว่าคุณจะทำแบบเนี้ย เออ คุณจะอาจจะได้ของใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ ที่เป็นของขวัญของฝาก ได้บ้านได้รถก็ได้ในบางท่านนะคะ เนี่ยรางวัลน่ะคุณเป็นเหมือนรางวัลน่ะ เออ ขนมโมทกะ ขนมลาดูกล้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับรางวัลนะคะ ได้รับการเฉลิมฉลอง มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ความภาคเพียร ความวิริยะอุตสาหะ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ ความหวังนะคะ โอกาสใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จในชีวิต มีกัลยาณมิตรมากมายเข้ามาในชีวิตคุณ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เสน่ห์แรง ฮอตเฟอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูดูดีๆนิดนึงนะ อย่าไปให้ความหวังใครเด็ดขาดนะคะเออสงสารเขา ถ้าคุณเสน่ห์แรง ถ้าคุณเสน่ห์แพรวๆ มีคนเข้าหาคุณเยอะ คุณอย่าไปให้ความหวังใครแบบว่า อย่าไปให้ความหวังใครนะ มัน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 มีโอกาสที่แบบเขาจะเสียใจเพราะเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าไพ่ขึ้นมาดีทุกใบ ดีทุกใบจริงๆนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศประทานพรให้เราแล้ว เปิดประตูต้อนรับ เปิดประตูต้อนรับ อย่าลืมสวดพระคาถาเพิ่มเติมที่ใบเตยให้ไปนะคะ คือดีมากเลยอะเพื่อนๆค่ะ ดีมากวันนี้นะคะ อิ่มใจอะใบเตยเห็นแล้วใบเตยแบบใจฟูอะ อ๋อ เห็นไหม นะ การปกป้องคุ้มครองเนี่ย แล้วก็เป็นปางที่สำเร็จผลรวดเร็วที่ใบเตยเปิดวันนี้นะคะสำเร็จสำเร็จสำเร็จท่องไว้สามคำแล้วทำให้ได้ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่วันนี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ